ครับสวัสดีครับผมคุณพ่ออานนท์ตันชัยนะครับผมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวไผ่ครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมผู้สูงอายุนะครับเราก็ที่วัดหัวไผ่ของเราจัดเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับผมเดือนละ1ครั้งเราจะมีการชุมนุมผู้สูงอายุนะครับก็จะมีผู้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นให้ความรู้เรื่องสุขภาพนะครับการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ใส่ใจดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะมีการ อวยพรวันเกิดนะครับแต่ละเดือนที่มีผู้สูงอายุในชุมชนนะครับเราก็จะแจกข้าวสารนะครับหลังจากนั้นก็จะรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมในชุมชนวัดของเราเองนะครับผม
ก็ชื่อวันเพ็ญบุญรอดนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญของกระทรวงสาธารณสุข เดิมเป็นผอ.รพ.สต.โคกขี้หนอนนะคะ ก็เกษียณมาได้2 ปี เดิมที่ทำงานอยู่ที่เนี่ยเราก็ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาร่วมในกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุวัดหัวไผ่เดือนละ1 ครั้งเราก็จะมีกิจกรรมในการดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อ ฝึกการออกสมองออกกำลังกายสมองนะคะเช่นจีบแอลหรือโป้งก้อยนะคะ อย่างวันนี้ที่มากิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุที่ว่าเดือนละครั้งนะก็คือเข้ามาร่วมทุกครั้งวันนี้เราก็มีกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตในผู้สูงอายุนะคะ ก็ให้ความรู้เรื่องความสุข5มิตินะแล้วเราก็มีกิจกรรมอันนี้ก็คือปั้นกระดาษ ให้กับผู้สูงอายุก็คือ ให้ใช้เท้าปั้นกระดาษ ให้เป็นก้อนกลมๆแล้วก็คลี่กระดาษอันนั้นออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็พับลงเหมือนเดิมนะคะก็เป็นการฝึกสมองและกล้ามเนื้อเท้าด้วยอะค่ะ นะคะก็เราก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ทุกครั้งก็คือเราเป็นข้าราชการตรงนี้ ก็ใช้ความรู้ความสามารถ มาช่วยกับในกลุ่มของชมรมอีกทีนะคะ
ครับขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ